ครับพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ มื้อนี้จานหลอย กับจานนก นกน้อยนกน้อยมื้อนี้พานกน้อยออกมาเล่นหน้า มาเฮ็ดหลักครับพี่น้องเฮ็ดหลักไปตอก ไปตอกสายน้ำหยดครับ ขัดกันนะครับ ขัดกันจังซี่ เพื่อที่ ให้บ่ให้สายน้ำหยดมันดิ้นได้ครับพี่น้องนี่ครับเฮ็ดหลัก มื้อนี้ออกมา อันนี้กันสองคนครับพี่น้องครับ อยู่ เถียงหน้าเฮ้ามื้อนี้นะครับ เกษตรน้อยๆครับพี่น้อง เฮ็ดหลักตอกไว้มันจังสิบ่ไปไสครับพี่น้องครับ อืม นี่ครับหลักหลัก นี่ แล้วไปตอกสายยาง นี่ครับพี่น้องครับโอเคเลยบัดนี้ มา ได้ไม้ไผ่มาแต่บ้าน ได้ไม้สังไผ่มาแต่บ้านครับพี่น้องครับนี่
ตอกเลยบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาเราไว้หลายๆก่อนเฮาจะไปตอกเทื่อเดียว
บ่
มันต้นไม้มันหลายเด้ผมแนมไปพุ่น
อืม
ประมาณสี่สิบ สี่สิบต้น สี่สิบต้นเฮาต้องเฮ็ดหลักนี่แปดสิบหลัก นะครับแปดสิบหลักครับเพราะว่าต้นต้นละสองหลัก
มันสิ มันสิพอบ่
เพราะว่าไม้ตัดมาบักหลายนึงนี่ ต้นละสองหลักพี่น้องครับ เดี๋ยวนางเฮ็ดน้ำกันอยู่นี่ละเฮา อ่า บรรยากาศดีๆเสียงนกวิวอยู่วิวอยู่ แล้วก็เกลือปลาก่อนจะลืมตัวเลยสวยแล้วว่าท่านได้เกลือปลาอยู่ สั่นโพดบ่นก พอดีบ่มันก็สั่นแท้
สั่นอยู่บ่
อืมทางสร้างมันได้อยู่ดอกสั่นนี่ก็ดี
อืม
เดี๋ยวให้
ซ้ำกันน่ะ
ให้อาหารปลาก่อนเดี๋ยวสิมาเหลาซอย เดี๋ยวเกลือปลาก่อนแป๊บหนึ่ง สวยแล้วปลาเพราะท่านได้กินเหยื่อเลย แล้วให้อาหารปลาก่อนพี่น้องครับ
เกือปลาเกือปลา
เออ ตัดเครื่องได้บ่ตัวนี้
ได้
ให้มันได้แปดสิบหลักเด้อหัวหน้าเด้อ
<laughs>
แปดสิบหลัก
จักสิได้บ่ได้ ไม่กันหน่อยๆนี่สิได้บ่
ได้ได้ได้ ให้อาหารปลาก่อนครับพี่น้อง
ล้างไปเทื่อนึง เบิดนี้สิได้บ่หาอันบ่ นี่
อ่าเรียบร้อย อาหารปลาเบิดกระป๋องหนึ่งพี่น้องครับ อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าครับพี่น้องมานี่นะครับ <coughs> อ่าขออนุญาต ถือกล่องจักบาทก่อน แปดสิบลักเดี๋ยวสิซอย นกหน่อยเพิ่นเฮ็ดอยู่ โอ้ แดดแท้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ปลาในหนอง มันแดด สวยแล้วบ่ทันได้เกลืออาหารเพิ่นก็เลยมาเกลืออาหารก่อนพี่น้องครับ อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่หัวอยู่สวนคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ดี สิมาเฮ็ดหลักตอก นะครับหนีบสายยางน้ำหยดไว้เพราะว่าบ่อยากให้มัน แล่นมันวิ่งไปไสนะครับพี่น้อง นี่ เมื่อวานนี้ค่ำๆมาเดินท่อน้ำหยด มื้อนี้ก็เลยสิมาตอกหลักนะครับ มาสองคนครับอัน นกน้อยเพิ่น มื้อนี้เอาลูกน้องมานำผู้หนึงครับนกน้อยอาจารย์นก ฮะให้อาหารปลาเรียบร้อย นะครับมันแดดจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บหน่อยๆบัดนี้เดี๋ยว ไปเฮ็ดหลักซอยเพิ่นก่อน แปดสิบหลัก มา มาลุยกันเฮา
บ่พอข่อยวะ
พ่อพ่อพ่อเป็นยังสิบ่พ่อเลยนี่ เสื้อรถนา พอแน่นอน มันต้องพอสิเราทำให้พอนะนกเลย แปดสิบหลักเกินหมดแล้วนี่ พอได้แท้ละโอ้ยไปห้อง
แปดสิบต้นบ่
สี่สิบต้นต้นละสองหลัก
โอ้
อ่า อ่ะเดี๋ยวให้พี่น้อง เบิ่งน้ำกันตอนเฮ็ดแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวพาใหม่จะข้าวก็ได้พี่น้องเด้อ พาใหม่จะข้าวแล้วเดี๋ยวเฮ็ดแล้วจังสิไปตอกลัก ลักหนีบสายยางครับพี่น้องครับ อ่ะพี่น้องเรียบร้อยครับบาทนี่ สิไปตอกแล้วครับผม ห่อใส่ในรถจังบ่บาดมือหัวหน้านก ใส่ละครตอกไปดิ นี่เดี๋ยวขอจะค้อนตอกก็ดอก
ก่อนเด้
นี่ไม้หน้าสามเขามีอยู่ไปเริ่มทางนี้ก่อน เออเดี๋ยวขอจะค้อนตอกให้ เบิ่งสิบอกวิธีบาดนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงเบิ่งสิบอกวิธีบาดนี่ เอ้ย ใส่ละหูน้ำ หูน้ำอยู่ซื่อใด นี่รูน้ำ ปึ๊บ ถึงมานี่ นั่นเห็นว่า ตอนนี้เอากระดามนี่ไว้ คือดามฟังนี่ นี่โอ้ยบ่ได้ตอกยากดินลมอยู่สั่น นี่ซ้ำนี่ก็อยู่หัวหน้าเอ๋ย โอเคเสร็จไปหนึ่งต้น นี่เรียบร้อยต้นหนึ่ง
เรียบร้อยเรียบร้อย
ต้นนี้เฮ็ดแล้ว ต้นนี้ตัวอย่างแล้วไปต้นนั่นบัดนี้ เอาสุเอาตัวยาวมีบ่ตัวยาวตัวนี้ มาเดี๋ยวจะเราจะจัดการให้ เอาตัวยาวมาหัวหน้านกเลย อืม อืม นี่คัดนี้ ปึ๊บตัวนี้คัดนี้ ปึ๊บให้มันล็อกตัวนี้เลยนี่นะล็อก
อ๋อ
ให้มันล็อกคอเฮานี่นะ
พอแล้วก็ปิดน้ำมาอีกบ่
แม่นปิดน้ำมันสิย่อยเองตัวนี้ นี่เห็นว่า มันสิแล่นไปใส่บ่ได้เลยบัดเฮาล็อก ปึ๊บ โอเคจื้อได้บ่บัดนี้ โอ้บ่ได้ใส่ค้อนดอกซั่นเสียบเอาโลด มา ต้นนี้บัดนี้ ใส่เบิ่งหูน้ำอยู่ไส เออนี่หูน้ำอยู่ในถูกต้อง เอามาล็อก นี่พ่อ ถือบักพร้าวเว้ย <laughs> ถือหน่วยบักพร้าว เอา ไป ทางหลังทางหลังหัวหน้า ต้นบักขามโอ้ต้นบักอัน ต้นบักนาว เอาเสียบบังดูเสียบคือก็เสียบบังหัน ก็ไก่ต้นบักนาว ทางแหลมลงที่
มันบ่คือบ่มี
เออนี่ล็อกทางนี้ทางนี้ล็อกทางนี้ แม่นแล้ว ยามก็เสียบน้ำมันก็มันปืดโลดนี่ จังบ่ดิ้น เสียบนมๆมาจังซี่นั่นไป โอ้ง่ายเว้ย สุดยอดสุดยอด <coughs> ไปให้มันทั่วหนองเฮาบัดนี่ โอ้ต้นนี้แห้งงามบัดนี่ ใส่ละฮอดใส่ละนก นี่บ่ แค่นี้เนาะ <coughs> มาไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปบัดนี้เริ่มเปลี่ยนไป เออเริ่มหูจักละ นาน โอ้เก่งเลยเว้ยหัวหน้านกเพิ่น ลอกหนีบกันไว้ซื่อบ่ให้มันไปไสนั่นแจม สวยงาม ไปให้มันทั่วหนองครับพี่น้องบัดนี้ แดดกระแดด ขออนุญาตบาดค่ำพี่น้องครับไทย กลางแดดมื้อนี้ ฮ้อนๆน้ำกันพี่น้อง เมื่อวานฝนตกมื้อนี้มิดจีรี เอาเพื่อสิทั่วหนอง ประมาณแปดสิบหลักพี่น้องครับต้นละสองหลักสองหลักไป สองคนครับมื้อนี้จานลอยครับ นกน้อยนะครับลูกน้องมาซอยมื้อนี้ นะ ไปไปเรื่อยๆเฮ้า อ่า มาจะเสียไปขอสิเฮ็ดต่อ ถิ่มไปเลยถิ่มไม้ไปเลยสันเจ้าย่างถิ่มไม้เป็นคู่เป็นคู่ไว้เดี๋ยวข้อยสิเสียบเอง เออมันจังไว้ จังบ่แดด ถิ่มไปโลดเดี๋ยวข้อยเสียบน้ำก้นเอาเออ แมนแมนแมน มาสิเสียบไม้บัดเนี่ย <coughs> เออถิ่มยายไปเลย คือจังปลูกมันเนี่ยเดี๋ยวข้อยสิเสียบน้ำก้นเอาดอก เออ อันนี้ส้มโอ เรียบร้อยมาบักพร้าวบัดนี้พี่น้อง ต้นผงชูรสน้ำ อ่าถิ่มไปมันเบิดใส่ จังว่ากันมันขาดเหลือจักอันก็จังหู เขาจังสิได้เหลาต่อเนาะ โอเคมันว่า ขอสิเสียต้องก้นดอกโอ้แดดหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เอา เดี๋ยวขออนุญาตเอากล้องเข้าไปไว้ห่มก่อนพี่น้องมันแดด คลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้อง นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งหัวเบิ่งสวนยามกลางเว้นแดดๆน้ำกัน นะครับเสียบลัก สายยาง ท่อน้ำหยด <coughs> หลังจากที่เมื่อวานนี่เกษตรแปะ นะครับช่องเกษตรแปะเพิ่นพามาเฮ็ดนะครับเมื่อวานนี่ ฝากพี่น้องติดตามน้ำแล้วนะครับสำหรับช่องเกษตรแปะ มื้อนี้จานลอยก็เลยนำมาเสียบ ไม้ดันไว้บ่ให้มันไปใส่นะครับพี่น้องครับเอา โอเคคลิปนี้ขออนุญาต เอาโทรศัพท์เข้าโฮมก่อนพี่น้องมันแดดเนี่ยนะครับ ขออนุญาตบาดคำนะพี่น้องเด้อคลิปนี้ ยังอยู่น้ำไห้น้ำหน้าคือเก่านะครับบรรยากาศท้องทุ่ง คือเก่าคือเดิมพี่น้องครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเสียบหลักก่อนนะครับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับติดตามให้กำลังแรงใจจานลอยนะครับเฮ็ดเกษตรพอเพียงโคกหนองนานะครับ เอาตามที่ พ่อหลวงล่อเก่าเฮาเพิ่นบอกไว้ตะกี้นะครับอ่าก็เลยจานลอยก็เลย เฮ็ดตามเพิ่นนะครับเพราะว่าเพิ่นเป็น ผู้แนะนำก็ว่าได้นะครับสำหรับเกษตรกรทั่วไปจานลอยก็เฮ็ดแค่เป็น เล็กๆน้อยๆนะครับ เศษเสี้ยวของเพิ่นนะครับนี่นะครับตามรอย อิหยังก็ตามรอยอันตามรอยพอนะครับผมจานลอยก็เฮ็ด ไปจังซี่แหละครับพี่น้องจักสิได้ผลดีบ่ผลดีปานใดก็ ถือว่าภูมิใจได้เฮ็ดตามรอยพอนะครับเกษตรพอเพียงนะครับพี่น้องครับเอาให้กำลังแรงใจกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องขอบพระคุณหลายๆครับผมหักแพงแบ่งปันกันพี่น้องครับ